ภายหลังจากที่จบศึกแดงเดือดนัดสุดท้ายของฤดูกาล สองพันยี่สิบสามถึงยี่สิบสี่ เมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมานี้ครับ ในมุมของแฟนบอลปีศาจแดง เชื่อว่าน่าจะไม่มีใครที่ไม่สนใจการก้าวขึ้นมาในแสงไฟของดาวรุ่งวัย สิบเก้า ปี ซึ่งมีนามว่าวิลลี่ คัมบวาล่านะครับ เซนเตอร์แบ็กชาวฝรั่งเศส ดีกรีเด็กอะคาเดมี่ของปีศาจแดง กับโอกาสในการลงสนามเป็นตัวจริงครั้งที่สองในชีวิตเท่านั้น ซึ่งนั่นมันก็ถือเป็นตัวจริงในเกมพรีเมียร์ลีกนัดที่สองไปพร้อมกันด้วยแต่เขากลับสามารถผลิตฟอร์มการเล่นที่ยอดเยี่ยม เกินความคาดหวังของแฟนบอลจนถูกพูดถึงในท่วงทำนองชื่นชมอย่างล้นหลาม หลังปีศาจแดงเสมอกับหงแดงในเกมล่าสุดที่เจอกันครับ ตลอดเกม เก้าสิบ นาที วิลลี่ คัมบวาล่าพิสูจน์ตัวเองให้เห็นหลายอย่างนะครับ โดยเฉพาะเรื่องของหัวจิตหัวใจ ที่ถือว่าเป็นสิ่งที่โดดเด่นที่สุด มีหลายช็อตหลายซีนที่เด็กคนนี้กล้าจะเล่นกับฝูงชนเลือนหมื่นในสนาม บนแอคชั่นของการกระตุ้นปลุกเร้าบรรยากาศในโรงละครแห่งความฝัน จังหวะผิดพลาดสกัดบอลไม่โดน แต่ก็ยังว่องไวพอจะหันกลับไปวิ่งไล่กวดดาวินนุนเยส จนที่สุดก็สามารถสกัดกั้นบอลอันตรายในจังหวะนั้นได้ การอ่านเกมเข้าบอลที่แม่นยำและหนักแน่น ความเร็ว ความแข็งแกร่งที่แสดงออกมาตลอดทั้งเกม จนแฟนบอลถึงขั้นเปรยกันเล่นๆว่า ดูเหมือนว่าคัมบวาล่าเล่นไปเล่นมาเหมือนจะแบกรุ่นพี่อย่างแฮร์รี่แม็กไกวร์เสียด้วยซ้ำแดงเดือดนัดสุดท้ายในการคุมทีมของเยเกนคล็อปเลยกลายมาเป็นเกมแจ้งเกิดของวิลลี่คัมบวาล่าเต็มตัวไปพร้อมกันนะครับ เพื่อนๆแฟนบอลที่ชื่นชอบการเล่นกีฬาโดยเฉพาะกีฬาฟุตบอล ก็สามารถแก้ไขจุดอ่อนและพัฒนาตัวเองให้ดีขึ้นได้กับ พี เอส ซี Performance พัฒนาขีดความสามารถของผู้เล่นเพื่อสร้างผู้เล่นประสิทธิภาพ ด้วยหลักสูตรการฝึกพัฒนาศักยภาพด้านความแข็งแกร่งและความฟิตสำหรับนักฟุตบอลเพื่อยกระดับขีดความสามารถของตัวเอง อีกทั้งยังช่วยลดความเสี่ยงจากอาการบาดเจ็บ เรียนรู้เทคนิคและระบบการฝึกจากสถาบันชั้นระดับโลก เอ็กซอร์ ซึ่งหากใครสนใจก็สามารถติดต่อสอบถามรายละเอียดที่เพจ พี เอส ซี Performance Training โดยโคโจ Performance Specialist ได้เลยครับเด็กหนุ่มจากคินชาซาเมืองหลวงประเทศเดียคองโก ครอบครัวโยกย้ายสำมะโนครัวมาอยู่ฝรั่งเศสตั้งแต่ตอนเขาอายุได้ ห้า ขวบครับ ผ่านอะคาเดมี่ของสโมสรในฝรั่งเศสมา สองถึงสาม แห่ง ก่อนจะมาลงเอยกับโรงเรียนลูกหนังปีศาจแดงเมื่อปี สองพันยี่สิบ ตอนที่ตัวเขาอายุได้แค่ สิบห้า ปีเท่านั้น มีเรื่องราวโรแมนติกอยู่อย่างหนึ่ง ตอนระหว่างกระบวนการตัดสินใจจะย้ายจากฝรั่งเศสมายังอังกฤษ คือเวลานั้นไม่ได้มีแค่แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดที่สนใจในตัวเขาเท่านั้น หากทว่าลิเวอร์พูลเองก็กำลังสนใจวิลลี่คัมโบล่าเช่นกัน ทว่าสุดท้ายตัวคัมโบล่าก็เลือกจะมาลงเอยกับยูไนเต็ดครับชีวิตช่วงแรกหลังย้ายมาไม่ได้โรยด้วยกลีบกุหลาบ ตัวของวิลลี่คัมโบล่าเผชิญกับปัญหาอาการบาดเจ็บอย่างหนัก ในระดับที่ทำให้ตัวเขาต้องพักจากสนามฟุตบอลนานถึง สิบเอ็ด เดือนนะครับ เขาย้ายมาตุลาคมปี สองพันยี่สิบ แต่กว่าจะเริ่มต้นแบบต่อเนื่องได้ก็ต้องรอจนถึงกันยายนปี สองพันยี่สิบเอ็ด หลังจากที่ทำผลงานได้ยอดเยี่ยมในเกมแดงเดือด เรื่องราวของวิลลี่คัมโบล่าได้รับการเผยแพร่จากสื่อมากขึ้น The Independent ทำสกู๊ปบนหัวข้อง่ายๆนั่นก็คือ ใครคือวิลลี่คัมโบล่า โดยให้ข้อมูลน่าสนใจหลายเรื่องอาทิเช่น ปูมหลังครอบครัวผู้อพยพ และเส้นทางสู่การถูกผลักดันขึ้นสู่ชุดใหญ่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด วิลลี่คัมโบล่าเพิ่งเดบิวต์ชุดใหญ่ไปเมื่อเดือนธันวาคมปีที่ผ่านมานี่เองนะครับ เป็นเกมพบกับเวสต์แฮมยูไนเต็ดก่อนจะไม่ได้โอกาสอีกครั้งเนื่องจากทีมประสบปัญหาขาดแคลนเซนเตอร์ในเกมกับลิเวอร์พูลด้านเดลิติกทำสกู๊ปย่อยบนหัวเรื่องคล้ายกัน โดยพูดถึงปะการังหลังวัยรุ่น สิบเก้า ปี สัดส่วน หก ฟุต สี่ นิ้ว ชื่อวิลลี่ คัมโบล่า ผู้มีความสมส่วนของนักกีฬา และมีความสงบนิ่งในการเล่น เด็กคนนี้เกิดในเดียคองโก แต่ปัจจุบันเคยเล่นให้กับทีมชาติฝรั่งเศสทั้งในระดับเยาวชน และระดับอายุ สิบหก ปีไปบ้างแล้ว แต่ก็ยังถือว่าสามารถเลือกติดทีมชาติชุดใหญ่ได้อยู่ว่าจะเล่นให้กับแผ่นดินแม่ที่ลืมตา หรือแผ่นดินที่มอบความเติบโตให้อย่างฝรั่งเศส ภายใต้การทำทีมของเอริกเทนฮากมีการระบุว่าวิลลี่ คัมโบล่าคือหนึ่งในเยาวชนที่ถูกดึงไปเล่นในเกมปรีซีซั่นกับเล็กแฮมในช่วง cool down ก่อนเปิดซีซั่นที่สหรัฐอเมริกาและถูกจดรายชื่อไว้จากโค้ชทีมชุดใหญ่นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาครับ นอกจากนี้ก็มีการถูกดันขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ตามนโยบายของเอริกเทนฮากอย่างสม่ำเสมอ สื่ออย่างโกได้พูดถึงจุดเด่นของวิลลี่ คัมโบล่า อย่างแรกคือเรื่องร่างกาย ส่วนสูงเหมาะสม และที่สำคัญคือเป็นนักเตะที่รูปร่างสูงใหญ่แต่กลับมีความรวดเร็ว ซึ่งก็ทำให้ผู้คนมองย้อนไปว่ามีความละม้ายคล้ายกับยับสตัมป์ในแง่ของการเป็นคนตัวใหญ่แต่ไม่เชื่องช้าไม่อึดอัด ส่วนที่สำคัญกว่านั้นคือเรื่องภาวะความเป็นผู้นำ ตามข้อมูลของโกระบุว่าวิลลี่ คัมบัวล่าถูกเลือกให้เป็นคนกล่าวคำพูดปลุกใจแก่ทีมเยาวชน รวมถึงการให้คำแนะนำแก่เด็กที่อายุน้อยกว่าเกี่ยวกับเส้นทางการเป็นนักฟุตบอล ซึ่งจุดนี้หมายถึงกระจกสะท้อนว่าวิลลี่ คัมบัวล่ามีภาวะความเป็นผู้นำติดตัวโดยเป็นธรรมชาติซึ่งถ้าดูจาก action ต่างๆในเกมที่เจอกับลิเวอร์พูลแล้วก็เลยทำให้ไม่น่าแปลกใจว่าทำไมเขาถึงมีความกล้าที่จะสื่อสารให้แฟนบอลเลือนหมื่นได้เห็นถึงความมุ่งมั่นพยายามแล้วส่งข้อความแห่งความพยายามนั้นไปเป็นเชื้อไฟให้กับแฟนบอลอยู่ตลอดมีจังหวะเข้าปะทะที่แข็งแกร่งบางครั้งบางทียังบิวอัพจากแดนหลังขึ้นมาให้เห็นได้บ้างอีกต่างหากโดยแมนเชสเตอร์นิ่งนิวครับตัดเกรดคะแนนให้เขาในเกมแดงเดือดที่เจ็ดเต็มสิบซึ่งก็ถือได้ว่าเป็นเกมที่วิลลี่ คัมบัวล่าพิสูจน์ตัวเองได้อย่างยอดเยี่ยมอย่างแท้จริงครับและหลังจบเกมแดงเดือดเอริกเทนฮากก็กล่าวถึงตัวของผู้เล่นวัย สิบเก้า ปีคนนี้ว่าเขาขึ้นมาซ้อมกับทีมชุดใหญ่ได้สักระยะแล้วและมีพัฒนาการที่ดีมากด้วยผมคิดว่าเด็กรุ่นต่อไปจะต้องก้าวขึ้นมาและเขาทำมันได้ดีมากๆความท้าทายสำหรับเขาคือเขาต้องทำมันให้เกิดความต่อเนื่องมันเป็นโอกาสครั้งใหญ่สำหรับวิลลี่เพราะจริงๆเรามีทางเลือกเช่นจะใช้งานกาเซมิโร่ในตำแหน่งเซนเตอร์แต่วิลลี่สมควรได้รับโอกาสและเขาก็แสดงให้เห็นในสนามว่าเขาคู่ควรจะได้รับโอกาสนี้จริงๆผมคิดว่าเขาพัฒนาตัวเองได้ดีมากนะเราต่างก็มั่นใจว่าเขาจะทำหน้าที่ได้และเขาก็ทำมันได้จริงๆอย่างดีเยี่ยมด้วยมันถือเป็นอีกสัญญาณสำคัญเป็นข้อความที่ส่งผ่านว่าอนาคตของสโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดมีศักยภาพที่สูงมากและนอกจากนี้ครับตัวของวิลลี่ คัมโบล่าเองก็ได้มีการสัมภาษณ์สื่อหลังเกมดังกล่าวที่สะท้อน character ของตัวเขาเองได้เป็นอย่างดีนั่นก็คือเราไม่ได้สามคะแนนซึ่งนั่นคือความน่าผิดหวังผมเองก็ผิดหวังกับสิ่งนั้นเพราะเรารู้ว่าเรามีโอกาสจะชนะเกมนี้ได้เราสู้ร่วมกันได้เป็นอย่างดีเราเป็นหนึ่งเดียวกันการป้องกันของเรากับผู้รักษาประตูนั้นยอดเยี่ยมรวมถึงทุกคนเลยเราควรจะได้สามคะแนนแต่ไม่ว่ายังไงก็ตามผมภาคภูมิใจกับเกมนัดนี้รวมถึงภูมิใจกับสิ่งที่ผมได้ทำลงไปมันคือหน้าที่ของผมเป็น passion ของผมผมรู้ว่าผมต้องทำอะไรในสนามผมรู้ตัวเองดีว่าต้องทุ่มเททุกอย่างตั้งแต่นกหวีดแรกดังขึ้นเพื่อสร้างความประทับใจและทำให้เกิดความ enjoy มันคือสิ่งที่ผมชอบทำอยู่แล้วเมื่อมีโอกาสได้ลงเล่นผมต้องทุ่มเททุกอย่างลงไปผมต้องขอบคุณทุกคนสตาฟโค้ชผู้จัดการทีมผมรู้สึกขอบคุณพวกเขามากๆขอบคุณสำหรับโอกาสที่มอบให้ผมในเกมแบบนี้ผมภูมิใจสุดๆที่ได้สวมเสื้อตาสโมสรนี้โดยเฉพาะจากคนที่โตมาจากอะคาเดมี่และผมก็คาดหวังว่ามันจะมีเข้ามาอีกเรื่อยๆนับจากนี้ไป ถือว่าน่าสนใจนะครับกับนโยบายการผลักดันเยาวชนจากอะคาเดมี่ที่มีแววให้ก้าวขึ้นมามีบทบาทมีส่วนร่วมฝึกซ้อมแสดงผลงานกับทีมชุดใหญ่ซึ่งนี่ถือเป็นจุดแข็งจุดที่ปฏิเสธไม่ได้เลยว่าเป็นความสำเร็จแบบเป็นชิ้นเป็นอันจับต้องได้ตลอด สอง ปีในการทำงานของเอริกเทนฮากและมันก็ถือเป็นลายเซ็นของโค้ชชาวดัตช์ด้วยนะครับเนื่องจากตามประวัติศาสตร์วงการฟุตบอลดัตช์มันเกี่ยวเนื่องกับเรื่องการให้โอกาสผลักดันผู้เล่นเยาวชนอายุน้อยๆให้มีเวทีในการปล่อยผลงานออกสู่สายตาแฟนบอลมาแต่ไหนแต่ไรแล้วครับสุดท้ายแล้วหากเอริกเทนฮากได้ทำทีมต่อไปในซีซั่นหน้าความน่าตื่นเต้นที่แฟนบอลน่าจะจับตามองกันไม่กระพริบเลยก็น่าจะเป็นเรื่องที่ว่าจะมีการผลักดันดาวรุ่งเพชรเม็ดงามคนไหนขึ้นมาอีกส่วนวิลลี่คัมบอล่าแม้แจ้งเกิดได้แล้วแต่จากนี้ไปเขาเองก็ต้องพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดเวลานะครับในแง่ดีนะตอนนี้ก็คือตัวเขาถือว่าแจ้งเกิดขึ้นมาได้เหมาะสมกับช่วงเวลามากๆจากการที่สโมสรกำลังจะมีการเปลี่ยนผ่านยุคสมัยของผู้เล่นในตำแหน่งเซนเตอร์หลังจบซีซั่นนี้พอดิบพอดีและการก้าวขึ้นมาของวิลลี่คัมบอล่าก็จะทำให้ทีมสามารถประหยัดเงินค่าใช้จ่ายในส่วนของการเสริมแกร่งแดนหลังไปได้ไม่มากก็น้อยที่เหลือก็ขึ้นอยู่กับตัววิลลี่คัมบอล่าเองแหละว่าเขาจะไขว่คว้าโอกาสมาเปลี่ยนเป็นผลงานที่ต่อเนื่องและกลายเป็นความเชื่อมั่นระยะยาวที่กุนซือจะมอบให้ได้หรือไม่ซึ่งก็ถือว่าน่าเอาใจช่วยน่าเอาใจเชียร์นะครับสำหรับเคสนี้